อรุณสวัสดิ์ค่ะ เห็นไหมครับ เด็กจิ๋วเพิ่งตื่นพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเล
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็น
ย พระอาทิตย์ตกดินแล้วเพิ่งตื่น
เด็กจิ๋วตื่นมาประมาณห้าโมงไป
แล้วก็แต่งตัว
ได้เวลา ข้าวเย็นไม่ได้ข้าวเช้านะ
Sit
ป๊าสอนอย่างดีแล้วทุกเช้าป๊าจะเป็นคนให้อาหารมัน
sit sit
หนูสามารถสั่งให้ซิทจนกว่าจะวางถาดได้เลย
wait wait sit wait not yet Winnie no no เอ้ยเห็นได้เลยปะ
ได้
Sit
ให้ป๊าลองไหม
sit
นั่งนั่งนั่ง
sit no no sit
นั่งนั่งนั่ง
sit ไม่เห็นได้เลยปะไม่เป็นไร sit Winnie sit sit ถ้าเขานั่งจะให้กินแล้ว sit Winnie sit sit good boy ตอนนี้นะคะ อากาศเย็นสดชื่นมากเพราะว่าเป็นปีใหม่แล้วสังเกตแบบว่าต้นไม้ดอกไม้เนี่ยก็คือจะปลิวพัดไปด้วยลมเย็นๆนะคะ
คือเรารู้สึกว่าอยากจะมาแบบว่าปิ้งหมูกระทะดาดฟ้ามากนะ
ถูกต้อง
เลยคิดว่าหมาน่าจะอยากกินอาหารท่ามกลางแบบว่าบรรยากาศเย็นๆแบบนี้
Sit ก่อน sit sit good boy เออ
เทลองใส่ลงนะ <laughs> ไม่ยอมไม่เทเทไม่ทัน
เทไม่ทันอ่ะ เมื่อกี้เขากินไปเลยอ่ะ
วันนี้นะคะอากาศดีเป็นวัน
เย็นมาก
ใกล้ๆจะสิ้นปีแล้วอุ้ย
หมดแล้วลื่น
<laughs> ลื่น <laughs> โอ้เนี่ยเขาชอบมากช่วงนี้อากาศเย็นสบายใช่ไหมอากาศหนาวเขาจะนอนบนพื้นนี่มันจะเย็นอ่ะเนี่ยพื้นไม้นี่มันเย็นแล้วเขาก็จะนอนชิลบางทีเช้าๆนะเรียกเข้าบ้านไม่เข้านะให้ลมมันพัดพัด
ใช่ ใช่ใช่
ชิลๆเนี่ยก็คือเจ้าหมาน้อยตัวนี้นี่เป็นอะไรของขวัญวันเกิด
ของวันเกิดสิบห้าปีของหนูเองนะคะทุกคน
ดีไหม
ดีมากเป็นของขวัญวันเกิดที่ดีที่สุดตั้งแต่เกิดมาแล้วเคยได้อะ
แล้วเราได้มาแล้วเป็นยังไงผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวัง
<laughs> สนมาก
ไม่ดีแล้ว โซฟาตรงห้องครัวใช่ไหมคะ เมื่อแค่แบบไม่กี่วันก่อนอะมันยังแบบขึ้นมาแค่คางอยู่เลย ตอนนี้มันขึ้นมาได้ครึ่งตัวแล้ว
ไม่แล้วตรงตรง
เร็วมาก
ตรงตู้ที่ของน้องพิมพ์อ่ะ
ชั้นไม้ในห้องหนูอะขึ้นถึงชั้นบนสุดแล้ว
ที่วางอาร์ตทอยอ่ะ คาบไอ้แผ่นการ์ดอ่ะ
ลื่นอีกแล้ว
แผ่นการ์ดที่เป็น My Melody อ่ะไปไปขย้ำเละเลย
มาขย้ำเละเลย คือถึงแล้วอะถึงทุกอย่างแล้วอะ
เออ ถึงแล้วเออน้องพิมพ์เนี่ยอายุครบสิบห้าปีใจหายมากเลยอ่ะ
สิบห้าปี โอ้
โอ้โอ้ทำไมอ่ะใจหายจริงๆนะเพราะว่าลูกเนี่ยคลอดเกิดมาอยู่ดีๆก็จะเป็นนางสาวแล้วตัวใหญ่มาก
<laughs>
ตอนนี้ก็คือว่าโตแล้วแล้วก็หูยล่าสุดนะจ๊ะ
ใช่
เธอรับงาน skincare เอง รับเองไม่ต้องผ่านแม่คือแม่ก็ช่วยดูให้แหละก็คือเขาก็ทักมาคุยกับแม่
อืม
แต่ว่ารายละเอียดต่างๆโน่นนี่นั่นการจ้างเอ่อไทม์ไลน์วิธีการอะไรอย่างเงี้ยคุยเองหมดใช่ไหม
อย่าจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ หนูกลัวแม่อมเงิน แบบกลัวแม่แบบคิดเปอร์เซ็นต์หักเปอร์เซ็นต์ค่าติดต่อ
เออ อ๋อ
อ๋อ
เป็นผู้จัดการส่วนตัว
งานให้ เออกลัวแม่มาหักเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้
หักค่าหัวคิว
หนูก็เลยแบบเออ
แหมหนอยไม่หักหรอก
เราเล่นไม่ใช่แค่แบบรู้สึกว่าโตแล้วอยากทำอะไรเองบ้างเคี้ยวใบไม้อีกแล้ว
ดู ดูดิ ใช่เมื่อรู้เปล่าเมื่อเช้าเขาเคี้ยวใบไม้เคี้ยวกิ่งมันเป็นกิ่งอะไรก้านอะไรไม่รู้อะเป็นฝอยๆอะแล้วแม่ก็ไปดึงออกมาแต่คงดึงไม่หมดอะพอเข้าไปในห้องเขาทำอย่างเงี้ย
เออ จริงเหรออ้วกเลยเหรอ
แล้วก็พุ่งออกมา อาหารกองมาเลย
<laughs> มันตัวใหญ่ล้นตักแล้วอะไม่สามารถนั่งตักคนเดียวได้แล้วอะหืม
เนี่ยน้องนั่งตักสองคน <laughs> เอามาพูดถึงเรื่องรับงานของน้องพิมพ์ก่อนเขารับงานเองตอนแรกแม่ก็เป็นห่วงไงเพราะปกติอะเมื่อก่อนแม่รับงานแบบรีวิวสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เป็นคนคุย
อืม หืม
deal timeline คอยบอกให้เขาพูดนู่นพูดนี่ทำอะไร แต่ตอนเนี้ยแม่ก็เป็นยังเป็นห่วงอยู่เห็นเขารับเองบอกน้องพิมพ์ทำหรือยังน้องพิมพ์คุยไทม์ไลน์กับพี่เขาหรือยังน้องพิมพ์อะไรเขาก็บอกหนูทำได้หนูทำได้
นี่
แม่ก็เลยบอกเออลองให้เขาทำเอง ปรากฏว่าเขาก็คุยเองทำเองแล้วรายละเอียดอะแล้วหนูรู้หรอกว่าต้องทำยังไงพูดอะไรอะไรเงี้ย
เอารู้สิ
เขาบอกว่าเขาคุยเองหมดเขาก็คุยเองวันนี้เขาก็ลงงานไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ
หึ อืม
งานตัวแรกเป็นงานอะไรคะ
มันเป็น วี ทู filler ค่ะ เป็นฟิลเลอร์แบบ
อ่าอ่ะอ่ะอ่ะใครอยากรู้รายละเอียดไปดูใน
อ่ะอ่ะไป เอ้ย
ไอจีเด็กจิ๋วเออ
เราไม่บอกดีกว่าใครอยากรู้รายละเอียดให้ไปดูใน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอจีไอ
ไอจี
จี น้องพรีมอ่ะฝาก ไอ จี ที่ที่ช่องเราสิ
เอ่อ
ไอ จี น้องพรีมเองอ่ะ
ไอจีชื่อ
ขึ้นอ่ะขึ้นตรงนี้เดี๋ยวพูดไปเราเราพริมเอ้ยไม่ใช่พริมมันชื่อพริมแหละแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์ไม่ถูกให้ขึ้นอ่ะปะปาขึ้นให้หน่อย
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นไปฟอลนะคะ อ่ะเดี๋ยวไปไปเอากดตรงนี้นะคะ
จิ๋วจำไม่ได้เหรอ
ทำไม่ได้อะหนูเปลี่ยนบ่อยเกิน
อืม
เอาแบบปัจจุบันเดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
อ่ะเอาขึ้นให้แล้วก็ช่วยไป follow ด้วยนะคะแล้วก็ไปติดตามผลงานของ Influ นี่จะ
ใช่ จริงๆเมื่อก่อนอ่ะมี ไอ จี อันนึงที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว แบบผู้ติดตามประมาณแสนนึง
แต่มันโดน
แต่ว่ามันปลิวไปเรียบร้อยแล้ว เพราะสร้างตอนอายุยังไม่ถึงนะคะ
สร้างอายุน้อยตอนนั้นเขาแล้วแล้วพออุตริอยากจะ verify ได้ติ๊กถูกก็เลยแบบส่งข้อมูลอะไรไปปรากฏเขาไปดูอ้าวสร้าง
ไม่
ไอจีเนี่ย
ไม่ตอนนั้นอะเขาบอกว่าคุณกำลังจะได้ติ๊กถูกจะเอาไหมหนูก็กด yes แล้วใช่ไหมแล้วเขาเหมือนไปเช็คข้อมูลหนูนู่นนี่นั่นแหละ
ปิวเลยแล้วบอกว่าอายุไม่ถึง
แล้วมันปลิวเลย แล้วบอกว่าหนูสร้างตอนอายุไม่ถึง
เออปิวไปเลยแล้วตอนนี้
โยนเลยตอนนี้สร้างไอจีใหม่แล้วเพิ่งสร้างเองไปตามได้
ก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่ทีนี้ ยังมันก็เลยยังผู้ติดตามยังไม่ถึงอันเดิมเนาะก็ช่วยกันไปติดตามน้องพิมพ์ด้วยใน
อืมใช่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 
ไอ จี น้องพิมพ์จะมีอะไรก็จะมีชีวิตที่ที่ของเขาบางทีเขาไปเที่ยวกับเพื่อนไปดูหนังไปกินข้าวไปกินหม่าล่าเขาก็จะถ่ายลงบ้างบางทีเป็นแม่ก็ยังไม่เห็นเลยนะแม่ต้องติดตามเขาจาก
อ่าก็ถ่ายลงบ้างอะไรอย่างงี้
ไอ จี เขานั่นแหละว่าเออเขาไปทำอะไรไปเข้าค่ายไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบค่อนข้าง
<laughs>
real time บางทีแบบไปติดตาม story เขาจะชอบลง story บ่อยๆแล้วถ้าใครเป็นติ่งแบบ
อ่า
เจมีไนน์ จี เอ็ม เอ็ม บัสอะไรอย่างเงี้ยก็ไปติดตามน่าจะชอบเพราะเขาจะลง
แต่หนูเดี๋ยวนี้หนูไม่ค่อยลงแล้วนะ
อะไรเกี่ยวกับ เออเดี๋ยวนี้น้อยลงมากเมื่อก่อนนี้เยอะมาก
ตอนที่ลงน้องวินนี่เปล่า
ลงวินนี่ทุกวันเลย
ลงลงวินนี่ลงวินนี่
ลงโพสต์บ่อยมากเดี๋ยวนี้ทุกโพสต์มีวินนี่ตลอด
คือต้องบอกว่าถ้าเผื่อใครดูคลิป YouTube อ่ะคลิป YouTube อ่ะมันจะ
หึ
late นะเพราะมันต้องตัดต่อ
มันต้องมีการไปตัดต่อแต่ถ้าเกิด
อืม
ไอ จี อ่ะมันจะค่อนข้าง real time กว่าอุ้ยอุ้ยกินเหรอ
ย้อนหลัง ใช่มันกิน
มีคนบอกว่าให้ระวังด้วยว่าต้นไม้อันไหนที่มีพิษ
มีพิษ
กับน้องหมาต้องต้องระวังเพราะว่ามันมีแม่รู้ว่าต้นอันเนี้ยสาวน้อยปะแป้งอ่ะป๊าป๊า
อุ๊ยอะไรติดหูหนูลูก
อ่าแล้วต้นอื่นนะครับเป็นยังไง
ไม่รู้เลยอะแต่ตอนเนี้ยเขากินมาเกือบทุกต้นแล้ว
แต่หมาที่เขากินทุกต้นแล้วไม่เป็นไร
เขากินทุกต้นในดาดฟ้าเนี่ยแล้วแม่ว่า
ต้องระวังทำไมเขาทำตาเหลือกอะ
ใช่ไหมวินนี่ วินนี่เขาสนใจดอกไม้ดอกไล่มากวินนี่เขาจะชอบกินดอกไม้
วินนี่ วินนี่ครับวินนี่ครับ
เนอะบางคนนะเขาติดตามเราอ่ะตั้งแต่น้องพิมพ์เล็กๆเลยนะบางคนเขาบอกว่าเนี่ยหนูเป็นพี่เลี้ยงออนไลน์นะคะแบบว่าหนูอ่ะเลี้ยงน้องด้วยกันกับแม่มาตั้งแต่น้องเล็กๆอ่ะจริงๆเขาบอกว่าตอนนั้นหนูยังอยู่ยังเรียนอยู่ตอนนี้หนูทำงานแล้วอะไรเงี้ยหลายคนเป็นอย่างนี้แล้วยิ่งแบบตอนหลังอ่ะมาทำช็อกโกแลตดูไบแล้วมีคนสั่งมาก็คือหลายคนก็จะได้กลับมาคุยกันแล้วก็เหมือนกับบอกว่าเออติดตามมาตั้งแต่หนูเล็กๆเลยอะไรเงี้ยเออจนแบบว่าตอนนี้มีลูกเป็นของตัวเองแล้วก็มีนะ
go อ๋อ อืม ใช่ใช่ ฮะมีลูก
ใช่บางคนนะเขาติดตามเราตั้งแต่เขาเขาเรียนคือมันหลายปีมากแล้วไงจนเขาแบบเรียนจบทำงานแต่งงานมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม ดีนะคะ
เออตอนตอนนี้น้องพิมพ์โตแค่นี้แล้วไงแล้วก็แบบเออมันก็เปลี่ยนแล้วมีคนหลายคนถามว่ายังยังเป็นเด็กจิ๋วอยู่ไหมก็ยังเป็นเด็กจิ๋วเนาะฮะแต่ว่าในช่องพริมเขาเองอ่ะ
ไม่นะ อ้าว
ไอ จี เขาจะชื่อว่าพริมฮะใช่ไหมจะเป็นอินฟลูคนหนึ่ง <laughs> รับงานเองถ้าใครอยากรับงานก็จะติดต่อผ่านคือแม่ก็มีรู้จักเอเจนซี่เยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เนี่ย คือเมื่อก่อนนะชอบมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบติดต่องานค่ะติดต่องานค่ะแล้วหนูไม่รู้ว่าเขาหลอกหรือเปล่าอย่างงี้ใช่ไหมหนูก็เลยจะไม่ได้ตอบเลยแบบเลยอ่ะแต่แต่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยตอบสิแบบบางคนเขาจ้างจริงๆนะแล้วหนูก็เลยลองคุยกันเออเขาจ้างจริง
อ๋อ เออ เออ
อ่ะแล้วงานงานอะไรสินค้าอะไรบ้างคะที่ควรจะติดต่อเด็กจิ๋วบ้างคะ
หรือไม่
ๆไม่รู้ว่าหนูรับทุกอย่างเลยอะ
รับหมดทุกอย่าง ที่ถูกกฎหมายและไม่เป็นอันตราย
เออที่ถูกกฎหมายอย่างตอนนั้นอะที่มีคนติดต่องานให้หนูทำเว็บพนันเลยหนูบอก
อ๋อ
เออเออใช่
ไม่เอาเออหนูก็ขอโทษว่าหนูไม่รับงานอย่างนี้จริงๆขอโทษค่ะ
จริงจริง ให้ให้โพสเว็บพนันออนไลน์
เออหนูบอกว่าหนูขอโทษจริงๆนะคะพี่แบบเออหนูไม่รับจริงๆ
ไม่เอานะคะงานงาน
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
งานเว็บพนันไม่เอา
ยกตัวอย่างเช่นที่เกี่ยวกับพวกบิวตี้ต่างๆ
อ่ะสกินแคร์เครื่องสำอาง
บิวตี้ต่างๆ
เกี่ยวกับ
แล้วแบบว่าเครื่องเขียนสีอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแบบได้หมดเลย
ของกิน ของใช้
ของกินของใช้
อ่ะใช่ใช่ของที่เราใช้ได้หมดเลย
ของน้องหมา
ของหมา
ของน้องหมาได้นี่นี่อ่ะพรีเซนเตอร์เราหายพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ไปขุดดินอยู่พ
อ่า นี่วินนี่อ้าย วินนี่
เขาเรียกสินค้าอุปโภคบริโภคได้หมดเลย
รีเซน ใช่สินค้าน้องหมาสินค้าน้องแมวอ่ะ
คือได้หมดเลยเลยเออได้จริงๆทุกอย่าง
ราคาเป็นไงคะราคา
ราคาไม่แพงค่ะไม่เหมือนกับช่องเคมูลที่แบบโหดร้ายแบบเป็นล้านอย่างเงี้ยมี
เวอร์เวอร์ไม่มีอ่ะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ราคาราคา
นี่จะมาตัดราคา
มิตรภาพ
ราคามิตรภาพถูกๆเลยแบบไม่แพงเลย
กันเอง ไม่ก็คือใช่ใช่
ใครอยากจะจ้างถูกๆก็จ้างเด็กจิ๋ว
ใช่เพราะเขาเขาอยากเริ่มทำงานอยากเริ่มต้น
ใช่ ก็เหนือไม่ใช่คือแบบว่าแค่งานเดียวก็แบบใช้ได้ไปทั้งแบบหนึ่งอาทิตย์แล้วอ่ะหนูก็เลยโอเค
อืม
แล้วป้าเคยเข้าไปเนี่ย search ดูพิมพ์พริมาเฮ้ยตกใจมีลูกเราสวยยังเลยอ่ะ
ฮะ
ปรากฏว่าเป็นพิมพ์พริมาอะไรที่เข้าไปนะ
อ๋อดารา
นะ
อ๋อ
ที่ เป็นนางเอก
พิมพริมา
เออเขามีนางเอกที่ชื่อพิมพลิมา
ไม่ใช่ไม่ใช่นะคนละช่องไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช
อันนี้ก็ชื่อพิมพ์อันนี้อ่ะขึ้น
่
ไอจีขึ้นไอ
แล้วขึ้นสิขึ้นขึ้นอีกรอบขึ้นอีกรอบ
จีมาติดตามหน้าตาแบบนี้นะคะ เด็กจิ๋วเนี่ยแหละ
อย่าผิดคนนะคะ
ไม่ใช่พิมพริมาใช่ไหม
เออนี่เด็กจิ๋วพิมพ์
นี่พิมพริมาแต่ไม่ใช่ไอ
นี่พิมพ์พลิมาเด็กจิ๋วค่ะ อ่า ก็คือเขาก็
อ่า โปรไฟล์โปรไฟล์ ไอ จี เป็นยังไงนะ
เป็นรูปอะไร เป็นรูปหนูแหละ
เป็นรูปเซลฟี่
เป็นรูปเซลฟี่ตัวเอง
ใส่เสื้อสีฟ้าหรือเปล่าน่าจะ
แล้วก็ แล้วก็มีใส่ฟิลเตอร์นิดนึง <laughs> เอ๊ะหรือแต่งหน้าเอง
แต่งหน้าไม่ได้ใส่
แต่งหน้าจะไม่ได้เอาอะไรคะหมา อ่ะก็ประมาณนี้ก็แจ้งให้ทราบว่าน้องพิมพ์เขารับงานเองแล้วเขาโตแล้วเป็นสาวแล้ว ใครอยากจะจ้างก็ติดต่อมา
ต้อง
แต่ว่าถ้าเกิดจะติดต่อผ่านแม่เนี่ย ก็ได้แม่อำนวยความสะดวกแม่ไม่
ไม่ได้หักหัวคิว
ไม่หักเลยไม่หักแม้แต่นิดเดียวเดี๋ยวเติมเงินให้ด้วยเอาไหมเพิ่มตังค์ให้ด้วย
หัก อุ๊ยอุ๊ยว้าย
<laughs> ก็คือว่าจะไม่หักแต่อำนวยความสะดวกให้สมมติว่าใครติดต่อน้องไปแล้วน้องไม่ตอบแบบน้องมึนอะไรอย่างเงี้ย ติดต่อแม่มาก็ได้เดี๋ยวแม่จะ
อ้าว เฮ้ยน้องมืนอะไรหนูตอบดีตลอดเถอะ
เจียเดี๋ยวแม่ตามให้อะไรอย่างงี้ ก็คือได้ทุกอย่างสินค้านี่ คนนี้ก็ได้นะสินค้าอาหารน้องหมาก็ได้นะ
ได้ติดต่อวินนี่ก็ได้นะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเงินที่ได้เนี่ยไม่เก็บเข้าตัวเองเราจะไปซื้อของให้วินนี่เช่นแบบซื้อเตียงซื้อขนมซื้อแบบ
จริงเหรอ
ของเล่นให้วินนี่
ทำมูลนิธิอะไรไหม
เฮ้ย
มูลนิธิให้หมา
อ่าแล้ว TikTok นะครับมีไหม
ดูดิ
TikTok
มีมีมีแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบเล่นจริงจังอ่ะ
TikTok ไม่ค่อยได้เล่นน้องพิมพ์เล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเผื่อว่า
ไอจี จริงจัง
ถ้าเผื่อทำจริงจังเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้คือ
เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนึง
อ่ะแต่ใส่ไปก่อนก็ได้ TikTok หนูใส่ไว้ตรงนี้
อ่าใส่ TikTok น้องพิมพ์
ชื่ออะไร
อันนี้ละค่ะพิมพ์
พริมชื่อว่าพริมเลยแบบพอพานรอเรือสระอีมอม้าไม่ใช่ไม่ใช่พออีมอนะคะผิด
ถ้าเกิด ไม่ใช่พิมพ์ดีดนะคะ เป็นพริม
พอรออีมอพริม
แล้วมีอะไรใน TikTok บ้างคะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะหนูถ่ายเล่นกับเพื่อนอย่างเดียวอ่ะคือไม่ได้ทำจริงจังก็เลย
คือ คือถ้าเกิดว่าใครบางคนหลายคนบางทีเขาจ้างงานเขาจะพ่วงเอาแบบว่าเอาทั้ง ไอ จี Reel เออ TikTok อะไรเงี้ยก็
TikTok ไอ จี อะไรเงี้ยเออหนูก็ถามลูกค้าว่าเออพี่คะจะให้หนูลงใน ไอ จี หรือ TikTok อะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ่ะลงใน ไอ จี อย่างเดียวก่อนก็ได้
เดี๋ยวป้างงว่าหนูคุยเป็นทางการเป็นเหรอหนูคุยยังไง
เออ
ไม่ไม่ทางการนะเขาก็พูดไม่ทางการกับหนูอะค่ะ
ก็
อ๋อแต่ว่าพวกเจนซี่วันนี้เป็นเด็กอยู่ใช่ไหม
เขาบอกหนู
ใช่เขาจ้างเด็กๆแบบนี้แหละ
ไม่เขาก็บอกว่าหนูลูกอันนี้เออเออไม่ซีเรียสนะหนูแบบทำอันนี้ได้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยโอเคค่ะ
ไมาถ้าหนูรู้เหรอว่ามันต้องแบบมีข้อห้ามอ่ะห้ามเห็นผลิตภัณฑ์อื่นฮะ
ไม่หนูถามตลอดเลยเขาบอกว่าโอ๊ยเห็นได้อันนี้แบบว่าเหมือนแค่เอาของพี่ไปแทรกเฉยๆเขาบอกอย่างนี้
โอ้ยเวลาแม่ทำเนี่ยนิ้ว
เขา
เออห้ามห้ามห้ามบังโลโก้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ห้ามบัง โลโก้เห็นไหมต้องหมุนต้องถือ
ใช่หนูชินอย่างนั้นนะหนูก็เลยหนูรู้เพราะว่าทำบ่อยแต่ว่า
ไม่เขารู้เขารู้ว่าเขาทำมาตั้งแต่เด็ก
พี่เขาบอกว่าจริงๆเราไม่ซีเรียสเลยอะไรแบบว่าเป็นแบบ
เป็นแบบเด็ก
คือติดติดอย่างอื่นได้หมดเลยแค่เหมือนเอามาแซมแซมอะไรอย่างงี้
แล้วแต่งาน เขาเรียกว่าแล้วแต่งานไงก็จะดูว่างานนี้ให้เป็นไง
บางงานก็ซีเรียสว่าแบบว่าเอ้ยชุดก็ต้องสีตามอะไรอย่างงี้แต่ว่า
วินนี่
ๆเราไม่ต้องมี brief เลยเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ บีบคำพูดว่าแบบมีแบบบทให้พูดอะไรบ้าง
อ๋อหนูต้อง ส่งบทให้เขาก่อนเหรอ
ไม่เขาส่งบทให้หนูพูดเลย
อ๋อแต่หนูไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนบทส่งให้เขากลับ
พิมพ์
มินี่ไม่ต้องค่ะไม่ต้องมันเป็นสั้นๆแบบคือ
ดูดิ
reel หนึ่งนาทีแบบทำเป็นเหมือนแบบอืมเอ่ม skincare routine อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาทัวร์ของเขามาแทรกเฉยๆก็เลยพูดสั้นๆแบบประมาณสิบห้าวิอะไรอย่างเงี้ย
วินนี่เดี๋ยวอ้วกอีกไม่เอานี่ไงป้าดูดิใช่
ใครออกมา
กินทุกใบอ่ะไม่แล้วมัน
แไม่ห้ามไม่ได้จิ๋วห้ามไม่ได้
ว้าย
ห้ามไม่ได้จริงๆเพราะว่ามันกินไปทั่วเลยแล้วขนาด
เพราะว่า
ไม่คือมันเยอะมากไงเราเก็บไม่หมดใช่ไหมคะ
เช้า
ป๋าเข้าใจว่าหมาทั่วไปที่เขาไปเดินตามข้างทางเขาก็ต้องกินแบบนี้แหละ
เขาก็กินใบไม้ ไม่คือคืออากง
จะรู้เอง
เออก็ตอนแรกอ่ะหนูพาหมาเพื่อนหนูไปเดินในหมู่บ้านกับเพื่อนใช่ไหม
เนี่ย อืม
อืม
แล้วมันกินใบไม้กินหญ้ากินดอกไม้ข้างทางตลอดเลยหนูก็เลยบอกหนูถามเพื่อนว่าเฮ้ยมันกินได้จริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยเพื่อนบอกเออทุกวันอ่ะ
คืออากงกวาดแล้วอย่างต้นเหลืองชัชวาลดอกมันร่วงสีเหลืองเต็มเลยอ่ะเขาชอบกินดอกเหลืองชัชวาลมากเลยนะ
เออเออ
นะ
<laughs> จริงเขากินอากงก็กวาดกวาดกวาดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเหลืองเหลืองเต็มพื้นเลยแต่ว่ามันถ้าเกิดกวาดหมดอ่ะเขาก็จะมาดึงเอาจากต้นเลยเออ
<laughs> มันอร่อยเหรอ <laughs>
ดึงเอาจากต้นเลยอันนี้อื้ออื้ออื้อหรือฉี่สักอย่างอ่ะอันนั้นคือสนามสนามอื้อสนามฉี่
จะฉี่แล้วจะฉี่แล้ว อื้ออื้อ
เออแล้วก็ตอนเช้าๆเวลาป๊าพามาอย่างเงี้ยเขาจะมึนๆเบอร์เบอร์ที่ง่วงๆใช่ไหมแต่เมื่อเท้าเขาสัมผัสหญ้าเหมือนจะเป็น
เขา เขาเพิ่งเพิ่งตื่น
เป็น automatic เขาจะฉี่เลย
อืมใช่
อ่ะใช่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 บางทีเหมือนแบบว่า
ถ้าเหมือนเราหลอกล่อเขาไปตรงหญ้าอย่างเงี้ยเขาจะฉี่
วันนั้นอะที่หนูแบบมันมึนมากเลยนะแล้วมันก็เหมือนเดินงงๆแล้วมันก็มานอนก่อนใช่ไหมแล้วพอหนูชี้อะวินนี่ไปฉี่แล้วมันก็เดินไปพอมันถึงหญ้าปุ๊บมันก็ฉี่แล้วมันก็เดินกลับมายืนรอหน้าประตูพอเปิดเข้ามันก็กลับไปนอนต่อ
อืม
ใช่
เหมือนเป็นเขารู้ว่าเป็นห้องน้ำเขาอะ
เหมือนเป็นเหมือนแบบ เหมือนเป็นชักโครกของมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อย่าดูดิแล้วต้นนี้ชอบกินมากโรสแมรี่เป็นสมุนไพร
ว้าย
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ให้ป๊ากินแบบเนี้ย
ฮะ
สมุนไพรโรส
ที่เขาไปทำสเต็กไง
ที่เขาไปทำสเต็ก
อ๋อ
อืม
ชอบกินมากบางทีดึงหัวไอ้ยอดมันกึดๆอย่างนี้เลย
อ๋อหนูรู้แล้ววินนี่อ่ะชอบอะไรที่เป็นแบบ texture หรือแบบแหลมๆอะไรที่มันแทงแทงปากอ่ะเช่นแบบหวีวันก่อนก็แบบว่ากล่องพัสดุที่มันแบบครึ่งครึ่งๆอย่างเงี้ยเขาก็กัดแล้วก็เนี่ยใบไม้ที่มันใน
อ๋อแล้วลูกบอลน่ะลูกบอลชอบอันนั้นที่สุด
ลูกบอลอ่ะชอบอันที่มันเป็นแบบ spiky อ่ะเออ
แหลมแหลม ใช่ว่ากี้แย่งหวีกับแม่
เหมือนเล็บคนอย่างเงี้ยชอบกัดมากเลยนะกัดอย่างเงี้ยโอเคก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคนกับการอายุสิบห้าปีบริบูรณ์ของเด็กจิ๋วบ๊ายบาย
อืม มินนี่อร่อยไหมมินนี่